พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแม่บ้านเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดกินให้นี่ อ่า
เรื่อง สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้องมามา
มาเฮ็ดเวียกนำ ไอ้น้าเด้อพี่น้อง
เออ มาเฮ็ดเวียกกันจะ
เอาเมียมาเฮ็ดกินให้เนาะ
อืม
เป็นลูกน้องเพิ่นน้ำเพิ่นนายสร้างครับจ้างมา อยู่พุ่นกับ
มามาพี่น้อง
พริกพุ่นมากินข้าวมามุกมา
มาเร็วลูก กินข้าว
ดีครับเร็วมาไป
มามามาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องว้าทุกคนแซ่บเลย
มาทุกครับแล้วนี่ เฮ้ย
แซ่บดีพี่น้องเอ้ยมามามา ได้แม่บ้านแล้วบัดนี้ มีแห้งนะอ้วนบัดเนาะ <laughs> ล้างถ้วยหนึ่งเข่าเลย <laughs> พอ พอบ้าน
นี่แหละเป็นเห็ดนะ
ดีเลยเฮียนเฮ็ดแต่น้อย
อืม
เจ้าเนี่ย บางคนง่ายไล่ง่ายยังบ่เป็นบางคน
ตื่นเดึกลุกเช้าแล้ว
น้องลูก
แม่นแล้ว
ง่ายพอลูกเมียยังบ่เป็น ปูนแปะแปะแปะใช่แล้ว
อืม เสียบเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ
น้องด้วยน้องเพิ่น ได้ลาแล้ว
ได้สำนี่มือนี้ พี่น้องมาต่อมือที่สองต่อเด้อบันเด้อ ซื้อของมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย เต้าก็กินปิ้งปลา ปิ้งปลาดุกให้ แม่บ้านเราเฮ็ดเรียบร้อยเนาะ ขนมเออกินรถ ให้อ้ายนะก้อนหนึงให้ไอ้อ้วน
แกะก่อนแกะก่อนเอาอันเดียวพอลูก
คนละก้อน <laughs> หาก้อนหาก้อน อันนี้ให้อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ให้โมวะ
นะโมอันนี้ให้แม่บ้าน
ขอบคุณครับลูกค้ายัง
ให้อ้วนกับ กับเท้าเหม็นพี่น้องเอ้ย กับเบาเหม็นเนาะ โอเค
ติเลย มาสว่านยิงเลย ยิงล็อกไปเลย
ไอ้เก่งบ่ได้เอาลง <laughs> ตายได้แบบครับ เออทางนี้เอาได้ทางนี้มีขาดเลย เดินเดิน เฮ้ยไปได้ไหน ยังน้ำเปียก เออ ทางนี้ครับ ป้ารถว่าให้พอแม่งได้มึงมา มึงเอาอุปกรณ์ ทุกคนมามันจำทุกคนเลย ยกขึ้นยกขึ้น
มันยังบอกเขาว่า
หลับเศร้าก็ได้ฮอตนี่พี่น้อง ติดบัวเด้อสำเร็จรูปพี่น้องเอ้ย สวยงามบ่ จับน็อตเด้อพี่น้องเอ้ย อย่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อที่สองแล้วเช้านี้กิน ปิ้งปลาดุกกับเจียวเนาะ มามาแซ่บๆกันพี่น้อง นี่มีเมียบ้านมาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับปะลูก
สบายดีเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยง
สาวปูนบ่
มันมีจานพัก
สบายดีพี่น้องมั้ย
เต็ม
น้องโมสบายดีข้าวเร็ว
สบายดี น้ำโมกินอย่างน้ำโมมันบ่กิน
จับปูนว่ะ บุกินข้าวกับส้มบ่น่าซื้อส้มบ่
อืม
ส้มหมูบ่
เอาว่าแซ่บๆเลย
คือบ่ใส่จานเลย
มันบ่มีค่ะ
บอกว่าได้แล้ว
มันบ่เห็นเนื้อกินเลยพี่น้องเปลี่ยนใส่จานเอาได้มันง่ายพวกนี้กินพื้นที่อีกจานมา
เราต้องต้ม
ใส่ถ้วยเอาได้
สะดวกสบายมีเมียบ้านมัน แต่เก่าอะ
เฮ็ดเวียกแล้วแล้วล้างมือกินรถขึ้นมาแต่หน้าเวียกแล้วอันนี้ยังมางมเฮ็ดอยู่โอ้ยพี่น้องเลย
แต่เก่าแต่งกันแล้ว
แป้งกับผมเมื่อย
สองสาม
เมื่อยก็นอนอยู่ตรงคน
ไม่ก่อนงงหรอก
อืม
ผู้ผู้เฮ็ดน่ะเป็นแต่สร้างน่ะเป็นเบิดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอากับสร้างแนงกับสร้างเด่นสร้างโปรดสร้างพระแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นหยังเลย
อืม อืม กินเหรอ
ตัวแล้วเป็นแต่กรรมกร
อืม
เมื่อมันมีอะไรเลี้ยง
อืม
ให้ก็อ้ายได้อะไรกินเนาะ บ่เคยเฮ็ดกับแม่
นั่งปะ
คือบ่าว
นั่งลง ไป
แซ่บเนาะ
แซ่บผสม ส้ม ปลาอ้นเฮ็ดกระแซ่บ
หกสิบเหรอ ไปทอดเลยบอก อืม ตัวแรกเนี่ยกินยังวะ ปลานิ่นก็มีได้ปลานิ่น
ให้ปลาดุกก็แล้วให้มันเบิด
ดูคืออะไร
เบิดแล้วบ่
พอดีบุกเลย
อืม
ปิ้งที่บ้านมาซอย
เออเออหกโตเลยเนาะ
ห้าโต๊ะ
บ่
เอาแม่สี่โต๊ะ เมื่อวานนี้สองเมื่อเช้านี้สอง มันก็สวยครับ
ของเอาครับ
ดูซื้อปลานิลมาเผาวะ เป็นน้ำแจ่ว
ของเมียเฮ็ดเป็น
พักนี่ก่อน
ทานกับมี
พักมาเพื่อนเรานะหลังน้ำยัง
ชื่อเอาตอนสลัด
เลย
เราบ่มักเนาะ
บ่มีสลัดเลย
เอามื้อนั้นคือกินอยู่
กะหล่ำเนาะ
บ่มื้อนั้นคือกินอยู่ไปเอามาสลัด
อืม เมื่อตลาดนะ
ตลาดนัดมี
มีไปบางมื้อเนาะ
อาทิตย์ละเทื่อบ่อาทิตย์ละสองเทื่อเขาบอก
ทุกๆวัน วันพุธวันพุธแบบประมาณสองสามโมง เขาลงแล้ว
อาทิตย์ละเทื่อ
แต่เขาอยู่จะเศร้าเลย
อืม
แบบเก้าโมงแล้วว่ายตอนเช้าตอนมา คือช่วงนี้ก็ร้ายอยู่ เอามาลงเครื่อง เอามาขายช่วงหน้าฝนมันก็มี ฝนตกลิ้นเลย
นั่น
ฝนตกเขาก็ไปยังมา
เอ้ยผมมาเตือนขันฝนงาม เบาเสียงมา
มะม่วงก็เหี่ยวแล้ว เด็ดแต่ละเหี่ยวทิ้งละ
อืมเข้ากันเนาะกับเขียบหมูเนาะ อืมแม่นว่ะ
แบบมึงยอมมากินตำหู
เอ้ย
กินกับส้มนี่ก็เข้ากันเขาก็ใส่คือเดียว
แม่น อืมเราก็สรรหามาเนาะ
งั้นบ่ใส่เอามึง น้ำหูมันก็
มันยม
น้ำยม
กินละ ไม่เป็นนอนข้างหลังเพราะ
น้ำ ฮะ จะเอามา
นะ
บ่ได้ไปเบิ่งน้องเราเนาะเฒ่าแล้วเนาะ ตอนนี้พักกระเสก
ก็เห็นรอยอาบอยู่แล้วบ่มีเลยมั้ย น้องบอก เห็นรอยอาบอยู่เนาะ
มากินข้าวตันมา
อาบไม่ทันอาบเบิ่งทางหนึ่งบ่ มันฮ้อนเหรอลูก กินข้าวแล้ว
คือว่าแล้วแถวบ้านนอกเฮายังบ่คุ้นเคยในเมืองเพิ่นกินครับ แถวคลองแถวหยัง บง
ไม่ยังบัดนี้
เออแล้วเฮาเนี่ยยังบ่ลืมไปเนาะ
บ่ลืมพระกายก็บ่ได้ถามเนาะ
มานี่ก็บ่ได้ลืมไผเด้
รู้จักเขาแล้วถามเขาเออกินได้เอาลงเอาเขาก็ให้ลง
ค่ำมาก็บ่คือเดี๋ยวเฮานะ
มันสมอง
ค่ำมาก็ปิดประตูนอนบนรถอยู่พี่
นั่น
แปดโมงเลยเงียบเบิดบ่ได้มีผู้คนหยังรถก็บ่มีเที่ยวอีก มันคือเดี๋ยวเฮาสองโมงรถวุ่นวันวุ่นวันอยู่ที่โน
ต่างเนี่ยนี่ก็จักเขาไปเสร็จ ว่าแล้วเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อยู่ไร่อยู่นาเขา
ไปให้ไปสวนกัน
เบิ่งเบิ่งอัน ถนนหนทางคือสิในเมืองเนาะ บัดเลียเบิ่งชีวิตประจำวันเขามาบ้านนอกอันนี้ บ่มีไปอยู่เลยเฮือนแต่ละหลัง ไปไร่ไปนาหมด
แม่น ไปไทยอยู่แล้วบ้านนอก
อืม ทำบ้านนอกกับบ้านนี้เงียบใช่ไหมอยู่แบบนี้เว้นแต่มีเฮือนคนเจ็บคนไข้ก็เอออยู่
เฮือน สมอยว่ะ เลี้ยงมื้อในเฮือนหลังนึงบักใหญ่บักใหญ่เนาะ สองชั้นสองชั้นบักใหญ่หลังเฮือนชานเขา
ทางนั้นก็สร้างได้เหมือนกันนะสองสามปีนะ บ่แม่นสร้างใหม่ๆเลยหากสร้างแล้วทางยาง
เขามีเงินอยู่เพราะว่าเบิ่งแล้วในเฮือนแต่ละหลังบ่มีคนอยู่แบบเฮ็ดเฮือนไว้แล้วคนบ่อยู่เนาะ เขายังไปหาเงินอยู่
เออค่อยถ้ามีเฮือนค่อยก็ยังบ่ไปไทย
เอ้ยมีเงินอยู่มีพอมีรถจักรแล้วก็เฮ็ดนำบ้านก็พอได้กิน
ไปย้อนความจำเป็นซื้อ บ่จำเป็นบ่ดิ้นรนมาฮอดรักไทย หาเฮ็ดกินอยู่ลาวนี่พอ
ว่าบ่มีก็มีแล้วเงินนำโพะนำเม็ดเนาะโตเขามีครอบครัวเขาก็อยากอยู่
ออกเพื่อนนะ
อืม
สู้เขาบ่ เออ
อืม
แล้วสู้เขาบ่เนาะ
อืม
กินเลยเด้อครับปะลุง
เผ็ดบ่
กินเลยครับ มักกินเลยแล้วบงเลย
เรากินได้แต่ว่าเขาเฮ็ดหยังกินเราก็กินได้ เฮ็ดเราก็กิน บัดพ่อแม่เพิ่นได้จ้ะลุง
อยู่ไทย
อืม
อยู่น้ำปูน้ำยาครับ ทางนั้นมา
ผู้เดียวนี่บ่ลูกนะ
เอาลูกเซเว่นจะพูดว่า
อืมบ่ฮู้หรอก
เขายังบ่ฮู้
เออจะ อยู่เนาะ
อืม
ที่นางแก้ว
บ่เอาไปนำเนาะ
ค่อยเว้า
เขาเงียน
อยู่ไทยค่อยเคยเป็นเชฟค่อยเว้าพากุ้งพากุ้งเป็นเบิดเว้าหมูขี้เนาะ บ่เชื่อ
เชฟยังบ่เป็นเฮ็ดกินเนาะ ต้องให้แต่เมียเฮ็ดแม่งก่อนก็แล้วเนาะเออ
คนทรงนี่น่ากินเป็นอย่างนะความคิดนะบางคน เนี่ยมึงทรงคนคือบ่เป็นกินเป็นแล้วกิน
แล้วกินกลับไปแล้วพี่น้องเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วน้องบาย